เลือกเอาเลยท่านจะทำแบบไหน เดี๋ยวอาจารย์จะยกตัวอย่างพินัยกรรมที่ทำผิดแบบเป็นโมฆะเลยค่ะ พินัยกรรมแบบแรกคือแบบธรรมดา จะเขียนหรือพิมพ์ก็ได้ต่อหน้าพยานสองคน พยานต้องไม่มีส่วนได้เสียในพินัยกรรมคำว่ามีส่วนได้เสียคือญาติพี่น้องของพยาน รอบข้างเลยต้องไม่มีส่วนได้เสียเลย สมมุติ อาจารย์สมมุตินะเรื่องนี้ สมมุติว่าแม่มีลูกสองคนผู้ชายก็แยกครอบครัวไป ผู้หญิงดูแลแม่ แต่ผู้หญิงมีลูกติดคนหนึ่ง มีสามีคนหนึ่งสมมุติแม่ก็เลยบอกว่าผู้หญิงที่ดูแลแม่เนี่ยแม่จะให้ที่กับให้บ้าน เป็นสมบัติเขียนพินัยกรรมว่าระบุชื่อ ลูกสาวชื่อนางกอให้นางกอรับสมบัติของแม่บ้านกับที่เขียนพินัยกรรมด้วยลายมือแต่ให้สามีของนางกอหรือลูกของนางกอเป็นพยานแบบเนี้ยไม่ได้ พยานต้องไม่มีส่วนได้เสียในพินัยกรรม